บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ระออครับระออคุณะผู้ใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ก็ เข้าป่านะ เอฟ ซี หา บ้านผมเรียกว่าอีหลอกนะครับผมหรือว่า บางที่อาจจะเรียกอาจจะไม่เหมือนกันนะ เอฟ ซี หรือบุกหวาน เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าเรียกบุกหวานก็มีนะครับผม เดี๋ยวเราจะ หานะครับนี่เราเห็นหนึ่งตัว นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม สิ่งที่เราตามหาครับนี่นะครับผม แต่ที่ว่าเริ่มแก่แล้วครับ เอฟ ซี อืมนี่นะครับยังไม่แก่ครับยังนิ่มอยู่นะครับผม แต่ว่าใช้การได้นะครับผม อืม อ่าเซตที่สองก็มาถึงนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ อีลอกบาดผมเรียกว่าอีลอกนะครับผมแต่ละสถานที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะ เอฟ ซี นี่นะครับผม อืม นี่ครับ นำมาแกงใส่เนื้อใส่หน่อไม้ได้อร่อยนะอร่อยนะครับผม ทำเป็นเมนูเด็ดได้นะ เอฟ ซี เดินหาไปเรื่อยๆนะครับผม ผักอีลอกของป่านะครับผม เห็นอีกหนึ่งครับ เอฟ ซี แต่ว่าทำไมลำมันเคล็กเลนจังนะครับผม นี่นะครับผมเล็กจัง <laughs> หอมโซนะครับ เอฟ ซี อย่างว่านะครับผมเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เราใส่ปุ๋ยมันน่าสวยกว่านี้อยู่นะครับผมก็ เก็บตามธรรมชาติเท่าที่มีนี่แหละครับ โอ้ ทีนี้มีสอง ลำเลย เอฟ ซี ถ้าไม่สังเกตดีๆจะมองไม่เห็นนะครับผม เพราะว่ามันจะ ออกลายๆดำๆนะครับผม นี่ครับหนึ่งตัวครับผม นี่สองตัว เอฟ ซี สีถ้าไม่สังเกตจะ ไม่รู้แล้วว่าเป็น อีลอกนะครับผมอีลอกหรือว่าบุกหวานเป็นว่าบุกหวานเป็นว่า อืมนี่รังเบาก็มี เอฟ ซี รังเบาเบาใช่เบาเนี่ยไม่ใช่เนาะอู้ โอ้โหตัวใหญ่ เอฟ ซี นี่ผม นี่ลำใหญ่เลยครับผม สีเขียวด้วยนะครับ อืมนี่นะ เอฟ ซี สีนี้จะไม่เหมือนเพื่อนนะครับผมสีเขียว ลำนี้ยิ่ง มองไกลๆยังไม่รู้เลยครับตัวนี้นะผมดู เอฟ ซี คล้ายกับเอ่อ อ่าเนี่ยดู ถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้เลยนะว่าเป็น ของที่กินได้นะ เอฟ ซี นี่ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวครับผม เอฟ ซี เราจะไปย้ายป่าที่ตรง ไฟไม่ไหม้ดูครับว่าจะมี ไอ้ลอกที่ว่าหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวย้ายไปป่า อีกหนึ่งป่านะครับ เอฟ ซี มา เอฟ ซี ลองมาดูป่านี้ดูนะครับผม ไฟยังไม่ไหม้นะ เอฟ ซี ปัญหาของมันคือจะสังเกต ยากหน่อยนะครับผม ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองหาไปเรื่อยนะครับผม ติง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 ไหนไหน หรือว่าไม่มี ปกติป่านี้จะมีทุกปีจะมีนะครับผม เป็นลอกพันธุ์ใหญ่นะครับผม เอฟ ซี เออทำไมผอมจัง เอฟ ซี ดู เล็กนิดเดียวเองครับผม เอฟ ซี นี่นะครับ เล็กเกิน นะครับผม เล็กก็เอา ยังนิ่มอยู่ยังสามารถรับประทานได้อยู่นะครับผม สังเกตยากมากนะครับ เอฟ ซี ถ้า ไม่เพ่งดีๆจะไม่รู้ว่าเป็น นี่ดูดูนี่ครับ เอฟ ซี นี่ดูลายดูลายนะครับผม ลายคล้ายกับ โอ้โหตัวนี้นิ่มตัวนี้เพิ่งออกนะนิ่มมากเลย น่าจะอร่อยดีนะครับผม ปกติตัวนี้จะเยอะมากนะครับ เอฟ ซี เป็นบุกหวานที่เป็น ลำใหญ่นะครับ เอฟ ซี แต่ วันนี้ดูว่าจะไม่เยอะนะครับผมหรือว่ายังไม่ออกก็ไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวดูเรื่อยๆก่อน เอฟ ซี สังเกตยากหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็น ป่ารก ไฟยังไม่ไหม้นะครับ เอฟ ซี ไหนไหน มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ไม่มี เอฟ ซี อืม น่าจะยังไม่ออกนะ เอฟ ซี ป่านี้นะป่านี้น่ายังยังไม่ออก มิสซิลี เอฟ ซี มิสซิลีนะครับ เอฟ ซี โอเคนะครับผม นี่ก็พาเข้าป่านะครับ เก็บ เอ่อ เรียกว่าอะไรบ้านผมเรียกว่าอีลอกนะครับผม นี่ครับผมที่นี่ครับ นี่นะครับ มาทำเป็นเมนูแกงใส่หน่อไม้แกงใส่เนื้อได้ครับอร่อยนะครับผม อืม เดี๋ยวพามาชมก่อนนะครับ เนี่ย เอฟ ซี นี่นะครับผมนี่นะครับผม ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอสวัสดีครับ